คลิปนี้พาคุณมาเช็ค
ยาสามัญประจำบ้านที่ควรมีไว้ในช่วงคลายล็อกดาวน์นะคะ
แน่นอนว่าถ้ามีไข้ตัวร้อนก็ให้ทานพาราเซตามอลขนาด 500 มิลลิกรัมนะคะ ทานทุก 4 ชั่วโมง คราวนี้จะทาน 1 เม็ดหรือ 2 เม็ดให้ดูที่น้ำหนักตัว ถ้าน้ำหนักตัวน้อยกว่า 50 กิโลกรัมก็คือทานแค่ครั้งละ 1 เม็ดก็พอ ต่อไปถ้ามีอาการไอหรือว่ามีเสมหะ ก็จะแนะนำให้ทานยาที่ชื่อว่า N-acetylcysteine หรือว่าที่หลายคนเรียกว่า NAC อะค่ะ คือเขาเป็นยาเม็ดฟู่ละลายเสมหะนะคะทำให้เสมหะเหนียวข้นน้อยลง เขายังสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดการอักเสบของปอดได้ จากงานวิจัยที่ชื่อว่า NAC to Combat COVID-19 เนี่ยค่ะเขามีการเปรียบเทียบให้กลุ่มอาสาสมัครที่เป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือมีอาการไอปวดหัวเจ็บคอมีเสมหะเนี่ยค่ะให้ใช้ NAC เทียบกับกลุ่มควบคุมก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ทานเพราะว่าผู้ป่วยกลุ่มที่มีการทาน NAC เนี่ยค่ะอาการดีขึ้นแบบชัดเจนแถมอาการไข้หวัดใหญ่ก็ลดลงด้วย ตัวยาเขาก็จะเป็นเม็ดแบบนี้สีขาวนะน้ำต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะอย่าเป็นน้ำร้อนนะคะ ก็หย่อนยาลงไป เนี่ยค่ะ ก็รอให้ตัวยาเขาแตกตัวละลายให้หมดก่อนเนอะก็ค่อยทานนะคะ รสชาติดีเลยค่ะทานง่าย ที่สำคัญก็อย่างที่บอกว่าเขาแตกตัวละลายแล้วก็ดูดซึมได้เร็วเนาะโดสที่แนะนำนะคะ ก็คือให้ทาน NAC ขนาด 600 มิลลิกรัมวันละ 2 ครั้งนะครั้งละ 1 เม็ดนะคะ เช้ากับเย็นเนอะและระหว่างวันถ้ามีอาการคันคอระคายคอรวมถึงเจ็บคอเนี่ยค่ะก็สามารถใช้สเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์ได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นหลอดที่เป็นลักษณะแบบหัวกดนะคะข้อดีก็คือว่าเขาสามารถที่จะลดอาการอักเสบของบริเวณช่องปากแล้วก็ลำคอได้ เพราะว่าเขามีสารสกัดหลักอย่างดอกคาโมไมล์เนี่ยค่ะที่มีงานวิจัยว่าเป็นพืชที่มีฟลาโวนอยด์เยอะเนอะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบ ช่วยแก้ปวดแล้วก็สมานแผลได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการเจ็บคอระคายเคืองคอ อันนี้คือใช้ได้เลยรวมถึงใครที่เป็นร้อนในก็ใช้ได้นะถ้าคุณมีน้ำมูกด้วยก็แนะนำให้เป็นใช้ยากลุ่มคลอเฟนิรามีนหรือว่า CPM เนอะสุดท้ายก็จะเป็นสมุนไพรนะคะก็คือฟ้าทลายโจรนะคุณไม่ควรใช้ติดต่อกันเกิน 5 วันนะวิตามินที่ควรทานอยู่ตลอดก็คือ VITAMIN C VITAMIN D ถ้าใครมีท้องเสียท้องร่วงก็ให้จิบผงน้ำตาลเกลือแร่จิบนะอย่ากระดกนะค่อยๆจิบนะคะที่สำคัญท่านอนที่ช่วยได้เยอะก็คือเป็นท่านอนคว่ำหรือว่านอนตะแคงเนาะอย่านอนหงายแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
Okay.